สวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ผาเก็บตะวันแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติทับลาน นี่ครับผม พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะ ก็เมื่อเช้าอยู่ที่อำเภอโชคชัยนะครับ ที่ไปซื้อของนะฮะนี่ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลากลับบ้านครับ ก็มาแวะดูธรรมชาตินะครับ ที่นี่นะฮะ ผาเก็บตะวันแดดร้อนนะครับ แต่อากาศไม่ร้อนที่นี่ เย็นมากครับ ตอนเช้าน่าจะหนาวเลยแหละ นี่ครับผม บริเวณตรงนี้นะฮะ ก็จะมีร้านค้าของอุทยานนะครับ มีลานจอด แล้วก็ด้านในนู้นเลยก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ ค่ากางเต็นท์ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้มากางเต็นท์ แต่ว่าค่าเข้ามาชมนะครับคนละ ยี่สิบ บาทนะผู้ใหญ่ แล้วก็ค่ารถยนต์สี่ล้ออีก สามสิบ บาท รวมเป็น เจ็ดสิบ บาทนะครับ โอ้โห แต่วิวสวยอยู่นะครับทุกคนนี่ มองลงไปข้างล่างลึกๆนู่นเลยครับ โอ้โห วิวสวยมาก ครับผม บรรยากาศประมาณนี้นะครับในนี้ก็มีจุดชมวิวมากมายหลายๆจุดแล้วนะครับผม มีศาลานั่งด้วย ข้างในก็จะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ ก็นี่ครับ เข้ามาแล้ว อากาศดีมากเลยครับทุกคน นี่ก็จะเป็นรูปที่เขาถ่ายไว้เนาะอืมสวยงาม ต้องมาตอนที่มีหมอกกับตอนที่พระอาทิตย์ใกล้ตกนะครับผมจะสวยมากเลย ก็ถ้ามากางเต็นท์นะครับไม่ได้เก็บภาพสวยๆนี้แวะมาเที่ยวเฉยๆนะครับ โอเคครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะครับ จุดจอดรถนะครับ ที่ผาเก็บตะวันนะครับ นี่โห ที่จอดรถก็จอดได้หลายสิบคันนะ เยอะมากครับผม แล้วก็เดินไปกางเต็นท์ทางด้านในนู้นนะครับ นี่ครับผม